ทักทาย FC นะจ๊ะ มาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ สาวครูพาเที่ยวถนนเมืองไทยคือเก่า คนดง เข้าในเมือง อาจสิเฮอแหน่พี่น้องเอ้ย สะออนคักสะออนถนนคัก เก็บภาพบรรยากาศคือเก่าคือเดิมหั้นแหละพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า สาวครูมาแต่บางบัวทองพี่น้อง แต่สาวครูสิไป บ้านหมอ โอ้ย ไปเบิ่งพี่น้องเส้นทางของเมืองไทยในความเป็นจริงถ้าสาวครูจำบ่ผิดสาวครูว่าสาวครูเคยถ่ายแหละเส้นนี้ค่ะ บางบัวทอง ปะพี่น้องเข้าไปในเมือง เอิ้นว่าในเมืองได้บ่อาจจะได้อยู่เนาะ เมืองแหน่ถนนนะ โอ้ยแบบว่า เราสิใช้เวลาเกือบ สิโดนเติบอยู่ถ้าแม่นรถบ่ติด โอ้ยพี่น้องพี่น้อง คนป่าเข้าเมือง อ๋อ ทางอ่ะเบิ่งนับบ่ ข้างๆนั่นก็มี หนึ่ง โอ้โห ฝั่งนี้สองเส้นฝั่งนั้นสองเส้น ต่อ ขาไปกับขากลับ นี่ ตลิ่งชันนครปฐม กลับรถ แต่ป้าเพิ่นก็บอกแจ้งๆดอก อุ้ยรถใหญ่รถใหญ่ ตลิ่งชันกลับรถชิดซ้ายบางแคตรงไป นครปฐม ว่าสิเลี้ยวแล้วบัดนี้ เว้าตามความจริงพี่น้องเอ้ยมา10เทื่อก็บ่เคยจื่อจักเทื่อ จักบ่รู้ว่าเป็นหยัง แบบ ถนนหลายเส้นแรง หลายเส้นน่ะบางเทื่อคล้ายๆกัน ก็เลยบ่รู้ว่า เส้นนี้เคยมาเส้นนี้บ่เคยมา นี่เห็นบ่พี่น้อง ไป จตุจักร เบิ่งพี่น้องทางเส้นเทิง พระปิ่นเกล้า โอ้ได้ขึ้นสูงแล้วได้ขึ้นสูง โอ้โฮ อื้อฮือ คล้ายๆคืออันไปทางด่วนเลย โอ้คือมางามแท้ อายตำรวจอายตำรวจ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง แนมไปทางลุ่ม ไผแหน่เคยมาเส้นนี้แหน่ ยกมือขึ้นอื้อฮือ แนมไปทางลุ่ม เรือนเรียงรายกันเนี่ย อื้อฮือ สงสัยเข่งทุเรียนอยู่ โอ้โฮโอ้โฮ แม่นบ่เดะเนาะ บ่เห็นซ้ำ ก็เลยบ่รู้ว่าเป็นอิหยัง อ๋อ เบิ่งพี่น้องเบิ่งทางลุ่มน่ะเส้นทาง ฝั่งน่ะ แนมไปฝั่งนั้นก็มีเส้นทาง โอ้ จตุจักรแจ้งวัฒนะ บางนา บรรยากาศคือฝนสิตกอยู่แต่ก็บ่เห็นตกพี่น้องหลายมื้อเลย ค่าเก็บผ่านทาง แหะกลายไปแล้ว เบิ่งตึกตัวนี้เป็นตึกเก่า บ่แม่นตึกเก่าหรือตึกใหม่ที่เขาเจ้าสร้างบ่แล้ว เบิ่งแหน่โอ้ย ผู้อยู่ห้องเทิงสุดจักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะความรู้สึก หูสิบ่ดับอยู่บ่ มีอยู่40-50ชั้น เบิ่ง สะพานพระราม 5